วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 65 วันส่งท้ายปีเก่านะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนเลยนะครับ คลิปอาจจะลงเลทไปเดือนมกราคมกุมภานะครับ ผมได้ทำการบันทึกคลิปไว้ก่อน แล้วมันตัดต่อทีหลังนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองคล่องมือ คนคิดร้ายก็ขอให้ออกไปจากชีวิตนะครับ วันนี้พามาดูการวางท่อไฟหลังจากที่เราผ่าไปเมื่อวานนะครับ มีการดัดด้านบนนะครับ โดยใช้สปริงดัดเพื่อลดการใช้ข้องอนะครับ แล้วช่างก็จะตีตะปูยึดท่ออย่างเงี้ยฮะ ไม่ให้มันดิ้น อันนี้เป็นส่วนของที่เยอะที่สุดในบ้านนะครับ จะเป็นคอน sumer แล้วก็ปลั๊ก แล้วก็จะมีท่อสายดินเนี่ยลงถึงข้างล่าง แล้วก็จะวิ่งออกไปนอกบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนห้องต่างๆ อันนั้นเป็นบล็อกแอร์ แล้วก็ไฟออกไปหน้าบ้าน ไฟตกแต่ง ส่วนปลั๊กคู่ก็จะโยงกันแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้ผ่ามา2ท่อนะครับ มันสามารถสอดท่อสายไฟโยงกันได้เลย ส่วนบล็อกไฟเราก็จะยิงสกรูสแตนเลสยึดไว้นะครับ เพื่อเวลาถอดปลั๊กเข้าๆออกๆ มันจะได้ไม่ถอนมาทั้งอันนะครับ จะได้ติดตั้งแข็งแรงอยู่ในผนัง
ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน KP กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์ Brembo พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ